ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไถคูโบต้ารุ่น L5018 รีวิวนี้ก็จะเป็น 5018 เป็นตัว SP ค่ะ ปี 64 กับปี 65 คัดมาให้สวยๆค่ะ คันแรกค่ะ L5018 SP ปี 65 คันนี้ทำงานเพียงแค่ 800 ชั่วโมงค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินแล้วก็มีผานพวน 6 ใบค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคที่ออกมาจากศูนย์ DH24 6F ตัว Heavy Plus ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 หรือ 0850876581 ตัว SP รองรับน้ำมันดีเซล B20 มือจับขึ้นลงสองฝั่ง แล้วก็มีกล่องเครื่องมือที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ได้ค่ะ 800 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ 555,000 บาทค่ะ 555,000 บาท สีเดิมทั้งคันค่ะ อีกคันหนึ่งปี 64 1,550 ชั่วโมง ตัวรถผานดันดินแล้วก็ให้มาผานใหม่เป็นตราเพชรใบ 24 นิ้ว 5 ใบค่ะ เป็นสินค้าใหม่ ราคาคันนี้ 469,000 บาทค่ะ ยางหน้ายางหลังก็ 85% ได้ค่ะ 1,591 ชั่วโมงค่ะสำหรับอีกคันหนึ่งตัว SP ปี 64 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ทำงานทั้งสองคันค่ะ ที่ร้านของเราก็จำหน่ายเงินสดนะคะ หรือว่าแนะนำลูกค้ายื่นกู้ผ่านธ.ก.ส.ใกล้บ้านมาค่ะ แล้วก็รถหน้าร้าน หากบางท่านที่เพิ่งเห็นคลิปนี้ ก็กดดูวิดีโอด้านบนก็ได้นะคะ จะมีคลิปอัปเดตรายวันให้เราค่ะ มีอัปเดตหน้าร้านแล้วก็การทำงานรุ่นอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น 3608 4018 พวก 47 ค่ะ พวก MU ต่างๆ แล้วก็พวกตัว M62 ค่ะ มีรีวิวให้ดูแทบจะทุกคันนะคะ เครื่องแน่นๆ สวยๆ ค่ะ ไมล์แท้ๆ เพียง 800 ชั่วโมงค่ะ 50เขาเป็นเครื่องยนต์4สูบค่ะ ใช้ในครัวเรือน ทำไร่ทำนาได้หมดค่ะ จะทำของตัวเองหรือว่าออกรับจ้าง ก็ทันไม้ทันมือนะคะ ไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะไปค่ะ อยู่กลางๆนะคะ เครื่องดีไม่ไอไม่ดันไม่หอนค่ะ หม้อน้ำก็ปกติชุดโฟวินก็ปกติดีจุดมาร์กอยู่ครบทุกจุดค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ไม่ได้แต่งไม่ได้แต้มตัวไหนค่ะ แล้วก็ปกติ L50 นี่ คลัตช์เขาจะแข็ง คลัตช์เขาจะแข็ง คันนี้เจ้าของเดิมเป็นคนแก่ผ่านการเปลี่ยนคลัตช์มาแล้วนะคะ ให้มันนิ่มลง สีเดิมทั้งคันค่ะ เครื่องเดิม มีแค่ผ่านการเปลี่ยนคลัตช์มานะคะ เนื่องจากทำให้คลัตช์มันอ่อนลง มันไม่เหมาะกับคนเฒ่าคนแก่เนาะที่เหยียบคลัตช์ของ 50 แล้วมันจะ ตึงๆเท้าค่ะ ขนาดวัยรุ่นเหยียบมันก็ยังจะแข็งๆเท้าตึงๆเท้าเนาะ อันนี้คนแก่ใช้ พวกแต่ติดนะคะ ไฟหน้าไฟตาไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมดค่ะ ตง5203บุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ PTO น่าจะยังไม่เคยใช้ค่ะ ดึงก็บอออกนะคะ ไม่เป็นไร ดึงไม่ออกก็ช่างมัน ค่ะปอกวิดีโอ เดิมๆนะคะยังไม่ผ่านการใช้ค่ะ หูโซ่ ผานก็ไม่มีใบแหว่งใบฉีก จุดมาร์คล้อหน้ายังเหมือนเดิมนะคะยังไม่ผ่านการเปลี่ยน ภายในห้องเครื่องก็เดิมทุกจุด หม้อน้ำปกติค่ะ เครื่องดีไม่มีอาย ค่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันนึงกันต่อค่ะสำหรับปี64 469,000 บาท มีบริการจัดส่งให้ฟรี300 กม.ค่ะแต่ว่าบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะจะจบหน้าร้านหรือว่าจบออนไลน์ก็ได้นะคะ 469,000 บาท ตัวนี้ 1,591 ชั่วโมงค่ะ แน่นๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่หาตัว DT เป็น 50 มันแยกคลิปกันอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะของวันนี้แหละค่ะกำลังโหลดอยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้ต้องไปปรับหางก่อนนะคะ พอดีไม่ได้ปรับหางค่ะ ไม่ได้เอาเครื่องมือลงมาด้วยนะคะ เพิ่งประกอบหางใหม่ใส่ค่ะ ท่านไหนสนใจคันไหนค่ะ ก็แวะเข้ามาชมที่ร้านของเราได้เลยนะคะ 080-414-1669 085-087-6581 ค่ะ ค่ะ ภายในห้องเครื่องก็สวยๆค่ะ หม้อน้ำไม่ดันนะคะ เครื่องดีไม่อายค่ะ ล้อแน่นลูกหมากแน่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ 2 คันค่ะ 5018 SP ปี 65 800 ชั่วโมง 555,000 SP ปี 64 1,590 ชั่วโมง 469,000 บาทค่ะ ฝากอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับร้านรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วง ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 080-414-1669 085-087-6581 ค่ะ